สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับผม ก็เป็นอีกวันนะครับผมที่เราจะต้องเดินทางกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ น้องชัยมงคลกับน้ำแตงนะครับผม วันนี้เรามีงานนะครับผมที่จังหวัดหนึ่งนะครับผม ซึ่งต้องเดินทางกันในวันนี้เลยนะครับ ก็จะไปกันสองเชือกนะครับผม เช่นเคยนะครับ ชัยมงคลกับน้ำแตงนะครับผม ไปอาบน้ำก่อนนะครับผม เดี๋ยวเอาชัยมงคลมาอาบน้ำครับผม เราจะขึ้นรถนะครับ รถของเราก็จอดอยู่ด้านโน้นนะครับผม วันนี้เอามาอาบที่บ้านนะครับผม ปกติก็จะอาบที่ห้วยนะครับผม แต่มันอยู่ค่อนข้างไกลนะครับผม ไม่ค่อยสะดวกนะครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับผม ค่อนข้างร้อนนะครับ
ก็บอกว่าเก็บของมา ของเลย เก็บของเลย จากรถหารถเข้าเดียวตัวครับ
รอคิวกันนะครับผม ต้องรอคิว เพราะว่าเป็นน้ำสายยางนะครับผม น้ำประปาสายยาง อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม เหมือนฝนจะตกนะครับ ก็สำหรับการออกเดินทางครั้งนี้ก็คงจะไม่นานนะครับผม ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ 10 กว่าวันนะครับผม เพราะว่าเราก็มีงานแค่งานสองงานเท่านั้นนะครับผม เสร็จจากงานนี้ก็คงจะเดินทางกันกลับอีกเช่นเคยนะครับ ต้องอาบให้ทั่วๆ นะครับผม อาบให้ทั่วๆ ต้องให้นานๆ หน่อยครับผม เพราะว่าอากาศร้อนนะครับ ต้องให้น้ำนานๆ หน่อย เพื่อจะได้เย็นครับผม เย็นทั้งตัวนะครับ
นี่แหละ มันแหละ มันดำมาก มันอากาศเอาน้ำ
เสร็จแล้วครับ ชัยมงคลครับผม เดี๋ยวก็ให้ขึ้นรถเลยนะครับ เดี๋ยวไปกินหญ้ารอเลยข้างบนรถเลยครับ ไป ขึ้นไปลูก ขึ้นเลย ขึ้นเลย ไปกินหญ้าข้างบนรถเลย ขึ้นไป
เฮ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป
ห่วง ห่วงครับ สงสัยห่วงน้ำแตงนะครับ กลัวน้ำแตงจะไม่มาครับ
ขึ้นไป ขึ้น เฮ้ย ขึ้นไป
ไปลูก ไป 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 ขึ้นรถเร็ว ครับ ข้างบนรถเรานะครับ ก็มีหญ้าเตรียมให้พร้อมนะครับ สำหรับการเดินทางนะครับ ก็หาหญ้าหาอาหารไว้ให้เขากินตลอดนะครับ ในขณะที่เวลาเราที่เดินทางไกลๆ นะครับ ต้องเตรียมอาหารไว้ให้ตลอดทุกครั้งนะครับ ดูฝนก็รู้สึกว่าจะมาแล้วครับผมเนี่ย มืดมาเลยครับ ครึ้มมาเลย แล้วลมด้วยครับ วันนี้เราเดินทางก็คงจะเจอฝนกันแล้วนะครับผม อ่ะ น้ำแตงก็เสร็จแล้วนะ ไป ครับ ก็ช่วงนี้เราก็จะเดินทางกันนะครับผม ก็คงจะไกลพอสมควรนะครับผม จะถึงที่หมายก็ประมาณจะค่อนข้างจะมืดเลยครับ วันนี้นะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะหยุดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมต้องเก็บข้าวเก็บของนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนออกเดินทาง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในอีกคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันก่อนนะครับผม สวัสดีครับ